พิมพ์ สามถ้วยพฤษภอืมสามถ้วย อดทนมีงานหลายอย่างต้องเคลียร์ต้องทำ หนึ่งดาบ เวลาทำงานไปเนี่ยก็ต้องมัน ไพ่อย่างเงี้ยเห็นเลยว่า บางครั้งอ่ะผลของงานเนี่ย มันยังไม่ออกมาต้องรอ เหมือนเรารอผลผลิตอ่ะเหมือนเรารอ ผลไม้อ่ะ หลังจากปลูกไปแล้วอ่ะเนี่ยไพ่มันออกมาแบบเนี้ย ดังนั้นพฤษภก็ไม่เป็นไรได้ไพ่เศรษฐีในพื้นดวง ชาวราศีพฤษภที่มีเงินแล้วร่ำรวยแล้วมั่นคงแล้วก็สบายแต่คนไหนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวฐานดวงดีมองการไกลนะ พฤษภนี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งมีเคล็ดลับที่จะบอกดังต่อไปนี้ ถ้าช่วงไหนที่มุทะลุเรื่องงาน เงินงานดี นะต้อง ระวังคน รู้จักเลือกคบคน ไม่งั้นเราจะล่วง หรือจะขาดกำลังใจ นะพยายาม ช่วงทำงานเนี่ยห่างจากผู้คน ก็จะดี นะช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย ไม่งั้นแล้วเดี๋ยว มันจะเสียกำลังใจ แล้วก็มักถูกคนเอาเปรียบด้วยชาวราศีพฤษภนะ ไว้ใจเขา จริงใจกับเขา แต่เขาก็อาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมนิดๆทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจไม่ได้อย่างใจ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งของพฤษภคือหูเบา โดยเฉพาะคนที่ทำดีกับเรา หูเบาเชื่อเขา แล้วมันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดหรือผิดหวังได้นะครับผม แต่สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นะ วันที่ดีคือวันพรุ่งนี้ มีงานทำ มีภารกิจต้องจัดการแต่ทำได้ดีวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบเก้า วันที่สามสิบได้ไพ่หนึ่งดาบแม่ หนึ่งดาบนี้บางครั้งก็หมายถึงโชคแต่บางครั้งก็ไม่ได้หมายถึงโชค นะวันที่สามสิบเนี่ย อ่ะพรุ่งนี้วันที่อะไร <laughs> แหม่ลืมได้ไงยี่สิบเก้าสิ สามสิบวันที่หนึ่งเออวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งได้ไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยไม่ถือว่ามีโชค แต่พอเข้าวันที่สอง สาม สี่ ห้าการเงินดี การค้าการขายไปได้ ยิ่ง สัปดาห์นี้คอนเซปต์ง่ายๆของพฤษภคือต้องขยันทำงานงานเงินมาจากความสามารถตนเอง แล้วก็จะมีคนช่วย ขยันก่อนแล้วมีคนช่วย นะบางทีเงินเอ๊ะมันเหมือนจะขาดนะแต่เดี๋ยวมันก็มีมาเติมเดี๋ยวมันก็มีมาเติม ไม่ขาด นะ ถ้าเริ่มต้นทำสิ่งใด ค้าขายสิ่งใด ลงทุนสิ่งใด ต้องทำให้นาน ไพ่สองใบนี้แปลว่ายิ่งทำนาน ยิ่งช้าเป็นการนานเป็นคุณไพ่ใบนี้นะ ช้าเป็นการนานเป็นคุณ คุณอนันต์ด้วย ดูดิ เหนื่อยแต่ได้เงินล้านหลายล้านมากน้อยไม่เท่ากัน บางคนได้เงินล้านบางคนได้หลายล้านบางคนได้สิบล้านบางคนได้ร้อยล้านแล้วแต่ แล้วแต่คุณผู้ชม วาสนา นะครับ อดทนนะไพ่ใบนี้จะหมายถึงอะไรไพ่ใบนี้หมายถึง ยอดขายที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราทำงาน นานๆนานนี่หลักอะไรสองปี ทำอย่างต่อเนื่องไม่หยุดอย่างต่ำนะครับนับจากวันนี้นะ และเป็นคำตอบสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่ นะครับ โอเค สัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภระวังเรื่องคน คนที่ทำให้เรา เสียชื่อเสียง คนที่ทำให้เราน้อยใจ นะหรือเราทำคนที่ทำให้เราทะเลาะกัน กับคนในบ้าน กับคนในครอบครัวนะครอบครัวของคุณถ้าดีอยู่แล้วอย่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ อย่าเอาไปพูดนอกบ้านหรืออย่าให้คนอื่นมารู้เรื่องของเราทั้งหมด วันหน้าเขาก็จะ เอาข้อบกพร่องพวกนี้ ไปพูดทำให้เราเสียหายได้ นะ บางคนที่มีปัญหาเรื่องรักแทรกรักซ้อน ก็จะทะเลาะขัดแย้งกัน นะแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรช่วงนี้ รักกันไว้จะดีมาก เพราะในดวงบอกว่าจะถ้าคู่สามีภรรยาเนี่ยจะทะเลาะกันเพราะคนอื่น ประคองไว้ ถ้าโสด ก็ระวังเรื่องชู้สาว คนโสดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ตัดใจไว้กาเมเนี่ยตัดใจไว้เลยพฤษภ มันจะมีดวงเสน่ห์ ชู้เสน่ห์ที่มีคน มีเจ้าของเข้ามา บางทีก็เกิดจากเราบางทีก็เกิดจากเขาแต่ที่แน่มันเกิดจากใจ วิธีป้องกันคือมีสติ รักษาใจไว้ นะครับ อืมประมาณนี้นะ สัปดาห์นี้ถ้าไป ปีกวิเวกดีนะบางทีบางทีก็จะเบื่อคนเป็นพักๆบางทีก็สนุกสนานบางทีก็เบื่อเป็นพักๆระวังสุขภาพของตนเองเกี่ยวกับเรื่องของการกิน บางทีก็ท้วมขึ้นยิ่งท้วมหรือกินหวานมากยิ่งมีปัญหา นะแล้วก็ได้ไพ่ธาตุน้ำ อยากจะพัก อย่าพักนานนะนะครับ วันที่ดีก็วันที่ยี่สิบเก้า วันที่สามสิบวันที่หนึ่งกลางๆเซ็งๆวันที่สอง สาม สี่ ห้าถือว่าดี อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายคุยกับคนให้น้อยที่สุดทำงานให้เยอะ ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีมีดินจะได้ไม่พอกหางหมูงานจะได้สำเร็จ เพราะทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะพฤษภสัปดาห์นี้ใจคิดมันมีงานที่ต้องทำ และใจคุณก็คิดว่าจะจัดการให้มันเสร็จแต่มันไม่เสร็จเลย ไม่รู้เพราะอะไร อืม ปล่อยปละละเลยอะไรหรือเปล่าลองดูสิ ระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องเจ็บคอภูมิแพ้ นะครับ ประมาณนี้นะใจกำลังคิดปั้นงานใหม่บอกแล้วไงทำให้นานแล้วจะสำเร็จ ธาตุน้ำ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้ามีคดีหรือมีปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยจะตกใจนิดนึงเฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันโผล่มาวะ มันเป็นไปไม่ได้ มันดูมันคล้ายๆจะถูกคนตำหนิหรือใส่ร้ายอ่ะหรืออิจฉาก็ไม่รู้นะ แล้วก็จะขีดจะเขียนอะไรก็ระมัดระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ธาตุดิน ธาตุดินนี่จะถูกคนยืมตังค์ อ่าเราช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟอ่าโอเคเรียบร้อยครับ สีพฤกชาวราศีพฤษภสัปดาห์นี้ ได้ ไพ่ดาวศุกร์นะได้ไพ่ดาวศุกร์แต่จริงๆผมอยากจะบอกว่าให้ใช้สีส้มๆหรือสีหมากสุก สีที่หมากๆส้มๆสีน้ำตาลส้ม ก็ได้ เลขเลขที่บ้านให้โชคนะ เลขที่บ้านช่วงนี้ เลขแปด เลขหน้าไพ่เป็นเลขแปดหก สองหนึ่ง